สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Thip Money ด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะทิปจะมาแนะนำวิธีในการยกเลิกข้อความเสียเงิน ซึ่งก็เป็นวิธีในการยกเลิกของทาง ทรู นะคะ และตัวอย่างข้อความที่เสียเงิน เช่น ข้อความดูดวง ข้อความเลขดัง ข้อความเลขเด็ดต่างๆเหล่านี้นะคะ ล้วนเป็นข้อความที่เสียเงินทั้งนั้น และทิปนะคะก็จะมาแนะนำวิธีในการยกเลิกข้อความเสียเงินนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เราเข้าไปที่แอปโทรศัพท์นะคะ ต่อมานะคะให้เรากดรหัสดอกจันหนึ่งสามเจ็ดจากนั้นก็โทรออกนะคะ ต่อมานะคะก็ให้เรากดหมายเลขสามนะคะ เพื่อเป็นการยกเลิกเฉพาะข้อความที่เสียเงิน ต่อมานะคะก็ให้เรากดหมายเลขสองนะคะ เพื่อยืนยันการยกเลิกข้อความที่เสียเงิน จากนั้นก็วางสายนะคะ แล้วทางทรูนะคะก็จะส่งข้อความมาว่าระบบได้ทำการยกเลิกบริการนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ